เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งแปด ครับ มาริสากินพงษาครับ ที่จะได้เข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้าย เรามาต่อเนื่องกันเลยครับกับท่านที่สองครับ แสดงความยินดีกับ เอ็ม ยู บี เค เค ศูนย์สาม สิริการวงศา ไปต่อกันที่ท่านต่อมาครับกับ เอ็ม ยู บี เค เค ศูนย์สี่ ครับ รามานิชารานิ และคนต่อมาครับได้แก่ เอ็ม ยู บี เค เค สองศูนย์ ครับ อาทิสาทักคุณเตชนนท์ ครึ่งทางกันแล้วนะครับ ไปต่อกันที่ท่านที่ห้าครับกับ แปด คนสุดท้ายครับ ซึ่งได้แก่ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งสอง ครับ พีรชาดาขุนรัก และต่อเนื่องกันเลยครับกับท่านที่หกครับ ซึ่งได้แก่ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งสาม แพรวนิชเรืองทอง และคนต่อมาครับเป็นท่านที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับท่านที่เจ็ดนี้ได้แก่ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งเจ็ด มาริสาประดิษฐสาร เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับท่านสุดท้ายครับที่ผ่านเข้าสู่ แปด คนสุดท้าย Miss Universe กรุงเทพมหานครในค่ำคืนนี้ได้แก่ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งศูนย์ ครับลดาภาสิตวิบุญครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือ แปด คนสุดท้าย Miss Universe กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบห้า ครับ แสดงความยินดีกับทั้ง แปด ท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณน้อง ๆ ที่เหลือทางด้านหลังของเรานะครับ อีก สี่ ท่านด้วยครับ ขอบคุณที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ